เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Natural Disaster นะครับ Survival ด้วย โอเค โอ้ยสึนามิมา โอ้ย โอ้โห ไม่รอดแน่ โอ้ ไม่รอดแน่ อ้ายอย่าตายนะ โอเคอย่าพึ่ง มาเร็ว มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน เฮ้ย จุ่ม เกือบตาย แต่ผมจะตายเพราะสึนามิหรือเปล่า โอ้แหลกมากเลย เพราะว่าผมเพิ่งเข้านะ มันเพิ่งเข้าแล้วมันแหลก แล้วพอเวลาอัดคลิปมันก็แหลก แตก ไม่รอดเกมโคตรกากเลย แม่งมึงจะให้รอดยังไง ไอ้เหี้ยยังไงก็ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ แต่มันหัวร้อนจริงๆนะเนี่ย หัวร้อนนานมากเลย โอ้โห มันจะรอดได้ยังไงเนี่ย ดูสิ คนรอดก็รอดได้ไงก่อนเนี่ย เป็นไปไม่ได้ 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 มันมีแต่แบบนี้ที่ผมเล่นเพราะว่าแบบนี้มันสามารถรองรับชุดผมได้นะ นี่ชุดอัศวิน ซื้อมาต้อง200 Robux ไงซื้อมา200 Robux แบบมันก็แบบโคตรแบบไม่ค่อยแบบเท่เลยอะตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเท่กว่านี้อะแต่มันก็ไม่เท่อะซื้อมาตั้ง200 Robux เลยนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้อะไรวะอะไรวะ จะบอกเอ้ย เอ้ย มันสามารถรองรับอันนี้ได้ด้วย R5 ได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอ็งมึงทำอะไรของเอ็งเนี่ย นี่ไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ไอตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้นะ map นี้มันเป็น map ที่ผมชอบตรง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ทุกคน ไอ้ noob เฮ้ย ไอ้ noob มันเป็นตัวอะไรกัน อ้าว ไอ้ noob เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ noob มันโปรปะเนี่ย ทุกคน ผมเจอไอ้ noob มันเป็นโปรหรือเปล่าเนี่ย เกือบตาย noob ชอบผลักคนอื่นว่ะ น่าจะมีคนเล่นโปร มีคนเล่นโปรแน่ๆ report ทีเห็นไหม มันแบบเป็นแบบนี้แหละ map นี้มันแบบ มันไม่ค่อยอัปเดตนานแล้วทุกคนเลยแบบ hack ก็ได้แบบง่ายๆเลย map นี้สามารถใช้สคริปต์ได้ด้วย แบบนี้มันตรงดีตรงที่มันสามารถรองรับเสื้อได้ ทุกคนก็จะเห็นว่ามีคนแต่งเสื้อผ้าอะไรมากมายเลย เพราะว่ามันเป็นแมปที่แบบสามารถ มาแบบมาทดลอง ไม่เชิงทดลองไม่ได้ทดลองสิ มันรองรับเสื้อแบบ 3D ได้ เนี่ยแบบผมเนี่ยสามารถรองรับเสื้อ 3D ได้ที่ผมซื้อมา 300 Robux ซึ่งแพงมาก โอเค ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย noob อีกแล้ว มันมีคนแฮกแน่ๆเลย ผมเป็นไปไม่ได้ที่มันจะแบบกระตุกแบบเยอะขนาดนี้มีคนแฮกชัวร์อยากรู้จังเลยใครแฮกดูดิ อะไรวะ เกมกากมากเลย โอเค โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยไวคิง น่าจะไม่มีใครรอดนะ อาจจะโดนโปรแฮกเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะซูมไปนะ ซูมไปเลย ซูมซูมหนูดูดิ ไม่เห็นใครรอดเลย ยกเว้นแฮกนะเกอร์แน่นอน ใครรอดวะ แม่แล้ว ลูกผู้ชายคนหนึ่ง ฮีโร่ฮีโร่
มาหาเก็บถ้วยไปแช่ไว้ให้แม่เลยไปแอนไป
โอเค แป๊บหนึ่ง โอเคเอ้ย ตกไปยานอวกาศ โอ้ยานอวกาศ ยานอวกาศ ยานอวกาศ น่าจะเป็นฟ้าผ่าไม่งั้นก็ฟ้าน้ำท่วมนะ แต่น่าจะเป็นฟ้าผ่าแหละ อยู่ตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวแตกอีก เดี๋ยวแบบโดนฟ้าผ่าตรงกลางนี่เลย ปุ่ม ตึกระเบิด โอ้ ไม่ เออ ฝนกด นี่ไง ดีละที่เราอยู่ตรงนี้ โอเค ลงไปด้านล่างกัน ฝนกดอยู่ในบ้านซะ นี่ อยู่ตรงนี้แหละ นี่ มา แบบตัวนี้ราคาแพงมากใช้ Robux ตั้ง200 Robux แต่มันแบบเสียงดังเกินโอเค ใช้ตั้ง200 Robux เนี่ยโหด โหดมาก ราคาโหดจริงๆ เออโอเค หวังว่าจะรอดนะจากฝนกรด ฝนกรดไม่เคยเจอ เอ้ย เคยเจอมาก่อนแล้ว แต่รวมเนี่ยเป็นภัยพิบัติใหม่ แต่ผมเคยเจออยู่ เป็นภัยพิบัติใหม่ที่อยู่ในคลิปนะ ไม่ใช่อยู่ใน จริงๆอ่ะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มลามมาแล้ว คนโคตรเยอะเลย แมปนี้รองรับได้กี่คนเนี่ย แคส อูเจ้า noob น่ะ ไอ้เจ้า hacker man noob hacker man ดูดิ Roblox 2011 เฮ้ย อย่าเพราะนั่นไงมันมาแล้ว ตามมาแล้ว โอเค รอด Roblox อ๋อไม่มีมันเป็นตัวอะไรกันแน่ น่าจะมีไอ้พวก hack มาเสกออกมา เป็นพวกที่กากมาก จะไปดูร่างโคลนของมัน อาจจะเป็นคนที่เป็น noob ก็ได้ เพราะ noob ส่วนมากก็ใช้โปร พวกขี้ hack เอ้ย เจอแต่ hack มา ด้านในผมเป็นเอ็กซ์ลโตนะ นี่เอ็กซ์ลโตหัว650 Robux เลย โคตรแพงอ่ะ EP แรกๆก็จะเห็นว่าผมแบบแตกต่างจาก EP นี้มากเลย เพราะว่า EP แรกอะผมก็ ไม่ค่อยเติม Robux เยอะหรอก เติมไม่กี่ Robux ประมาณ 40 Robux เอง EP แรกอะที่เห็นเป็นซีกับเพราะเติม แตกอ่ะ จะตายเลย โอ้ยตก โอ้โห โอ้โห โอเค ต่อไปก็ถ้าจบแล้วก็เป็นภัยพิบัติสุดท้าย แต่ต้องรอก่อนนะ ตัดไปภัยพิบัติสุดท้ายเลย โอเค ต่อไปก็ภัยพิบัติสุดท้าย โอเค โอ้ยอย่าผลักตกสิ เดี๋ยวไม่ได้ไปด้วยนี่ ดูดิ ตัวโคตรสูงเลย คนแต่งตัวแปลกจริง โอเค ต่อไปอะไรนะ จรวดอีกแล้ว โอเค เอ้ย อย่าบอกนะ ฝนกดเหมือนเดิม ถ้าฝนกดเหมือนเดิมนี่ผมจะ หัวร้อนเลยนะ อีอย่าฝนกดนะขอร้อง อาจจะเป็นน้ำท่วมก็ได้ ไปอยู่ที่สูงก่อน ที่มีหลังคา อย่าเพิ่งไปตรงกลางแจ้งเดี๋ยวโดนฟ้าผ่าแตก ไม่งั้นก็โดนน้ำกรด โอ้โห ถ้าผมไปเมื่อกี้ ตายแน่ๆ โอเค แบบนี้มัน epig มาก แล้วสำหรับใครที่จำได้ก็คือ map นี้เป็น map แรกที่ผมเล่น ไม่นับ map ไม่นับคลิปแรกที่เป็นคลิปหาของฟรีนะ น้ำท่วม เฮ้ย จริงด้วย ไม่เป็นไร มันเป็น map แรกที่ ผมเล่นเลย ไม่ใช่ map แรกที่ผมเล่นสิ เป็น map แรกที่ผมอัดคลิป โอเค แมปนี้เป็นแมปแรกที่ผมอัดคลิปนะครับ เป็นแมปที่ดีมาก เออ ก็มากแหละ น้ำท่วม น้ำท่วมถึงไหนแล้ว เฮ้ย มีใครรอดไหม เฮ้ย ไอ้นูบ ขอให้ไอ้นูบตาย แต่ตึกมันกำลังจะพังแล้วดูดิ เห็นไหม ตึกกำลังจะพังแล้ว เฮ้ย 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 อย่า อย่า บัมบาดู ใครมันจะไปรอด อือหือ อย่าบอกนะว่า ตรงนั้นรอด โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย